งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ ความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินละโวจะกลับมาอีกครั้ง พบกับครั้งแรกของการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เทคนิคผสมผสานแสงสีเสียง ระบบ projection 3D Mapping ที่จะทำให้คุณย้อนเวลากลับไปในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในชุดการแสดง King Narai มหาราชแห่งแผ่นดิน วันละหนึ่งรอบ เวลา 20 นาฬิกา ระหว่างวันที่ 9-18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ ตึกเลี้ยงรับแขกเมืองในพระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี